เปิดอ่างเกียร์ เปิดอ่างเกียร์ล้างทำความสะอาด เปลี่ยนกองเกียร์ใหม่ สังเกตสีกระดาษในกองนะครับ นี่คือกองเกียร์ใหม่ เปิดอ่างเกียร์ล้างทำความสะอาด กับงานฟอกเกียร์ ฟลัชชิ่งเกียร์ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์อัตโนมัติในระบบ Mazda CX5 นะครับ อ่างเกียร์ที่ทำความสะอาดแล้ว ยากาวแล้วทำความสะอาดแม่เหล็กแล้ว อันนี้คือกองเกียร์ที่เปลี่ยนออก กองเกียร์เดิม สังเกตสีกระดาษด้านใน ดำมากเลยนะครับ เลขไมล์ 224,000 กิโลเมตรนะครับ กับงานฟอกเกียร์ ฟลัชชิ่งเกียร์ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์อัตโนมัติในระบบกับผมช่างทอม สนใจงานติดต่อ 081-636-2300 081-636-2300 ช่างทอมยินดีบริการครับผม